สวัสดียามเย็นของวันจันทร์นะฮะ เอ่อตอนเช้าผมไปเรียนตลอดเลยครับ เรียนเรียนเรียนแล้วก็เรียนเรียนเรียนครับ จนตอนเย็นก็เหมือนเดิมครับ กินข้าวเลย เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ฮัลโหล เป็นไงบ้างครับวันนี้
นั่งฉีกใบไม้ สนุกดี
ทำแลบ
สองสามชั่วโมงเนี่ย
อืม กินอะไร
อย่าถามคำถามนี้ได้ไหม
<laughs> เฮ้ยฆ่าฉันเถอะจ้ะ
กินอะไรอ่ะ
นี่เป็นไงฮะ ได้อะไรมาครับวันนี้
บะหมี่หมูกรอบ
ที่ไม่มีผักเลย แล้วของก็เป็นราดหน้า เส้น หมี่กรอบไข่ดาว พร้อมกับ
ไข่ดาวอะไร
พร้อมกับน้ำใบเตยสุดน่ารัก ไม่ใช่นะไม่ใช่เตยนะ น้ำ และเราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นมื้อที่ ไม่อร่อยแล้วฮะ รสชาติมันก็เหมือนเดิมนะครับ กินมาสี่ปีแล้ว แต่มันก็อิ่มเหมือนใช่เตย แล้วเราจะไปไหนต่อ
กับหอ
กระเพาะ
ไปเดินท็อปเปล่า
<laughs> ไม่เดินแล้วจะเดินทำไม บ้าท็อป เอ่อสะพานหน้าประตูสามเนี่ยครับ สะพานลอยเนี่ยมันสั่นได้ครับ ผมว่ามันเริ่มจะไม่แข็งแรงแล้วเพราะว่า ถ้าสมมติมีคนวิ่งบนสะพานลอยเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ วิ่งไปนะฮะ สะพานมันจะสั่นเลยครับน่ากลัวมาก ใช่ป่ะเตย
ใช่มันจะ <laughs> ถึงหอไปแล้ว ไปแล้วนะพี่กิฟ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยังไงดีวะ ตอนนี้ผมก็กลับมาที่หอแล้วครับ อาบน้ำเตรียมตัวจะนอนนะครับ แต่ก็ หิวฮะ หิวมาก ก็เลยไปกับน้องห้องนะครับ เซเว่นอีกแล้ว เซเว่นเซเว่น อ่านี่เป็น คัพเค้กนะฮะ
โอ้ยทำไรอ่ะพี่หนุ่มกินแล้วเดี๋ยวกว่าจะได้นอน
เนี่ย
กินแล้วนอนก็กดไหลย้อนแฟชั่น
เออในที่สุดนะครับขณะนี้เวลาประมาณ ห้าทุ่มยี่สิบนะฮะ เป็นวันที่ ไม่มีอะไรเลยครับ เรียนตกเย็นก็กินข้าวกับเตยแล้วก็ ไปส่งเตย กลับมา เล่นเกมซอมบี้ แล้วก็นอนละ <laughs> เป็น วันที่ธรรมดาธรรมดาเลยครับ แต่ก็มีแต่ก็เป็นวันพิเศษอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า เป็นวันครบรอบที่ผมทำคลิปครบสองเดือนนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าทำมาถึงสองเดือนนะครับเร็วมาก เร็วมากจริงๆฮะแต่ผมก็ไม่ยังไม่เคยกลับย้อนไปกลับไปดูเลยนะ ว่า ตัวเองทำอะไรบ้าง ไว้สักปีสองปีค่อยกลับมาดูนะฮะ <laughs> อ่าตอนนี้เนี่ยน้องห้องผมเนี่ย นี่ฮะบ้านิยายครับ อ่านแต่นิยาย
เอาให้ดู
<laughs> อ่า
สนุกสนุก
สนุก เฮ้ย พรุ่งนี้ผมก็ต้องตื่นเช้าครับ ตื่นเช้าอีกแล้วไปเรียน ยังไงก็ เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี บ๊ายบาย